สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นคลิปที่บรรยากาศยามเช้าณจุดกลางเต็นท์ลานหินสีชมพู ซึ่งลานหินสีชมพูตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีลักษณะเป็นลานหินทรายสีชมพูอ่อน มันเกิดจากการสะสมของแร่ธาตุและมีการกัดเซาะของน้ำทะเลทำให้หินมีสีชมพูสวยงาม เดี๋ยวเราจะพากันไปเดินชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติของลานหินสีชมพูนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเราจะใช้ระยะเวลาในการเดินรอบเส้นทางเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางสวยงามขนาดไหนค่ะตอนที่เราเริ่มเดินนะคะ เราจะเริ่มเดินใช้เส้นทางเลาะทะเลนะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเส้นทางเดินเล็กๆ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดิน เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเป็นหน้าผาละ ลงไปก็เป็นน้ำละนะคะ ก็เส้นทางค่อนข้างลื่น
เนี่ยระหว่างทางเดินมันก็มีหาดทรายเล็กๆเป็นเว้าเป็นแอ่งอะไรเงี้ยก็เดินไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ยังเริ่มต้นเส้นทางเดินง่ายอยู่นะคะ มันก็ยังผ่านตัวตัวรีสอร์ทของอุทยานนะคะ ก็ยังยังรู้สึกชิลๆสบายๆในยามเช้าที่เราเริ่มเดินกัน
อย่างตรงเนี้ยคิดว่ามีคนมาสร้างบ้านไว้นะ แล้วก็เวลาจะมาเนี่ยอาจจะต้องเอาเรือมา เพราะว่าทางหน้าบ้านเนี่ยเหมือนกับมีหาดทรายให้เรือมาขึ้นอะไรเงี้ย
มีชิงช้าด้วย
แล้วก็มีคนผูกชิงช้าไม้ไผ่ไว้
นั่งได้ไหม
น่าจะเป็นคนที่เขามา มา มาเที่ยวมากกว่า
บรรยากาศดีค่ะ ชิลๆมานั่งชิงช้าเล่นกันสักพักหนึ่ง
โอเคดีนะเงียบสงบมากเลยนี่วันเสาร์นะ
แต่เงียบนะไม่มีใครเลยตั้งแต่เราเริ่มเดินมา มีแค่เราสามคนที่เดินมาในเส้นทางนี้
โอ้ยวันนี้มันศุกร์ไม่มีใครมาหรอก
อันนี้ทางเดินไปหินสีชมพู
วันเสาร์ค่ะวันเสาร์
อ้าวเหรอ
อันนี้ก็เริ่ม
ร้อนร้อนมากตอนเนี้ย
เริ่ม adventure ละ ก็เริ่มปีนป่ายแล้วก็ก็ยังสนุกอยู่ค่ะ ยัง enjoy กับการปีนป่าย
นี่ถ้าถ้าเป็นเรียวนี่ยังสล็อตเลยนะ เพราะว่ามันเดินยาก
นี่เขาเรียกต้นอะไรนะสับปะรด
แต่ต้อง ให้มันเร็วนิดนึง
ไม่ใช่ดูดิมีลูกด้วยต้นอะไรไม่รู้
จันผา
เหรอ
ไม่รู้
ต้นหามันใหญ่กว่านี้ไหมคะ
ไม่รู้
หรือที่ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะว่านี่ต้นอะไร
อันนี้น่าจะเป็นสับปะรดทะเลนะ
สับปะรดทะเล
สับปะรดทะเลเหรอ
ไม่รู้
บอกกินตรงนี้เลย
เนื้อข้างในอาจจะเค็มนิดนึง
มีลูกไฟตรงเตงตั้งหลายลูก
สับปะรดบ้างเนี่ยเอามีดมานะกินไหม
แต่พูดถึงมันก็เหมือนนะ
อืม
น่าจะตระกูลเดียวกันปะ
ทางเดินค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อยนะ ก็ไม่ได้ลำบากมากอะไรเงี้ย ก็มีบางช่วงที่แบบว่าต้อง ต้อง ต้องปีนป่าย แต่อย่างนี้ก็พอเดินได้
พอเดินได้ค่ะ ถ้าเราใช้รองเท้าที่เหมาะสมนะ คือไม่แนะนำรองเท้าแตะเลย
ก็ใส่รองเท้าหัวปิดอ่ะ
เนี่ย
หิน
จะ
เห็นว่าเกาะมางี้
ที่นี่ก็คมนะคะ
แล้วก็ระวังหินลื่น
จริงๆ ถ้ามาทางนี้แนะนำถุงมือก็ดีนะคะ เพราะว่าเราก็โดนหินบาดตอนที่เราเอามือไปพยายามที่จะพิงกับ หินหรือพยายามจับหินนะคะ
ไหนบ้าน ดมยาดมหนึ่งฟืด เหนื่อยเหรอลูก
มีไอ้โม่งมาด้วยไอ้โม่ง
จากตรงนี้เส้นทางมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะจนเราไม่มั่นใจนะว่าเรามาถูกทางหรือเปล่า
บ้านนี้ทำจากขวดทั้งหลังเลย
เริ่มมีความกังวลเล็กๆแล้ว แล้วเราก็มาเจอบ้านหลังนี้
คนจันทร์ไม่ธรรมดา
ก็ ดูหลอนๆ
เมืองจันทร์มาพักฟรีนะฮะ บ้านนี้พักฟรีนะครับ
เอาตรงๆนะ
ห้องดีไซน์กิ๊บเก๋มาก
ตอนผมเดินเข้าไปเนี่ย ก็มีกลัวนะว่าจะไปเจอ
พักฟรีนะฮะบ้านนี้ มีหมอนมุ้งผ้าห่มพร้อม
บางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะคิดไม่ถึงอะไรเงี้ย แต่ก็ กัดฟันเดินเข้าไป มีหลายห้องมากนะ คือเหมือนกับพักได้จริงๆอ่ะถ้าตอนที่มันสะอาดอะนะ
กำแพงทำจากกรวด
แต่เดินเข้าไปนี่บอกตรงว่า
กำแพงทำจากแก้วสารพัดนึก
หลอนมาก ทั้งกลิ่นอับชื้นทั้งอะไรอย่างเงี้ย
นึกอะไรได้ก็วางไป พักฟรีนะเขาให้พักฟรี โหไม้อย่างดี
มันเป็นซากอารยอารยธรรมที่แบบ ผมว่าตอนสร้างเสร็จใหม่ๆมันต้องสวยอะ
ออกมานอกบ้านก็ได้วิวนี้เลยนะครับ
แต่นี่ก็น่าจะสร้างเสร็จแล้วยังไม่ได้อยู่มั้งคิดว่านะ
นี่คือวิวหน้าบ้าน
บ้านนี้ตอนที่อ่านป้ายข้างหน้าเขาบอกว่าเป็นบ้านที่สร้างลุกล้ำเขตอุทยานเขาก็เลยไม่ให้สร้างต่อ
พักฟรีนะครับบ้านหลังนี้
แต่ตรงนี้เราเริ่มเริ่มรู้สึกเหวอแล้วนะ
อัน
เพราะว่าเจอบ้านแล้วไม่มีทางเดินต่อ
เป็นไงบ้าง
ตรงนี้ก็เป็น เอ่อทาง
บ้านนี้เป็นอะไรนะ
เขาเรียกอะไรลานหินสีชมพูอ่ะ
เหรอ
ที่ตอนตอนที่เราเดินเราไม่รู้นะ เพราะว่าเรามีความกังวลมากกว่าที่จะรู้ว่านี่คือจุดชมวิวแล้วอะ
อืม
ก็เริ่มเริ่ม
เขาเขียนว่ามันถูกมันถูกฟ้องข้อหาบุกรุกลานหินสีชมพู
ตื่นเต้นกลัวเล็กๆแล้วพยายามหาทางกลับแล้วว่าเราจะไปยังไงดี
แต่บรรยากาศดีนะ พูดถึงถ้ามีคนมาอยู่จริงนะ ก็บรรยากาศดีนะ แต่ว่ามาลำบากมากอ่ะต้องต้องมาเรือ
ก็คือลานหินสีชมพู ที่ ใครมาที่เมืองจันทร์นะฮะ จุดกลางเต็นท์ลานหินสีชมพูนี่ก็ อันนี้เป็นจุด ที่ เป็น พิกัดที่เราจะ search หา จุดกลางเต็นท์นะฮะลานหินสีชมพู
ต้องปีนขึ้นหาเลยเหรอ
จริงๆ ตอนนี้เราเริ่มหาทางไปต่อแล้วว่าเราจะไปต่อ
เมื่อวานมีเด็กมาน้องบอกแม่พาอ้อมมาเลยสี่โลอ่ะ
ด้านหน้าดีหรือว่าเราจะถอยกลับข้างหลังดี
กลายเป็นเดินสี่โลอ่ะ
เพราะเราเริ่มไม่เห็นทางเดินแล้วอะ
ตอนนี้ก็มีลุ้นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติแล้วผมจะเป็นคน
อยู่ที่ทางไหน
เวลาเดินทางเข้าป่าหรือทางที่ไม่คุ้นเคยก็จะพล็อตเส้นทางด้วย จี พี เอส ไว้ แต่ เนื่องจากเห็นในรูป ที่ตอนเดินออกมาเนี่ยมันทางมันง่ายๆมากเลยประมาณกิโลกว่าๆอะไรเงี้ย
ยังไงต่อยังไง
แต่เดินจริงๆเนี่ยเหมือน ห้าหก กิโลเลยนะ เหนื่อยมาก
ตรงจุด
ข้ามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ร้อนด้วย น้ำก็ไม่ได้เอามา
ตรงจุดที่เราเดินมาเนี่ยเราใช้เวลามาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ
เพราะว่า เพราะว่าน่าจะตรงนู้นนะ
ซึ่งทั้งเส้นทางเนี่ย
ตรงนู้นนะทางขึ้นตรงนู้นอ่ะ
ที่แผนที่เขาเขียนไว้ว่าเราจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการเดินครบรอบของเส้นทางนี้
เออว่ะเพราะเขียนทางผิดเลยเห็นไหม เขาตั้งใจกั้นแต่ปิดไว้ปะ
แต่ตอนนี้ชั่วโมงกว่าๆแล้วเรายังไม่เห็นทางไปต่อแล้วก็ยังไม่รู้จะกลับยังไงด้วย
มีธงด้วย ไม่รู้ว่าใกล้จะเชื่อมกับทางออกแล้วหรือยัง เราเดินมาชั่วโมงกว่าๆแล้ว แต่บรรยากาศดีมาก
เส้นทางนี้ไม่มีป้ายเลยนะคะ
เพราะว่าน่าจะตรงนู้นแหละทางขึ้น
หนึ่งชั่วโมงกว่าที่เราเดินทางมาไม่มีป้ายบอกทางเลยแม้แต่ป้ายเดียว
เราเห็นมีทางขึ้นอยู่
แต่มีคนเดินอยู่ตรงนี้แต่ไม่เห็นรอยเท้า
มี
จริงๆเราหาทางขึ้นอยู่หลายทางนะ เดินขึ้นแล้วเดินลง เดินขึ้นแล้วเดินลง
เนี่ยทางขึ้น เนี่ย
ลงนี้ ไม่น่าใช่ ไม่ใช่แล้ว ถ้าทางขึ้นควรไปตรงนู้นมากกว่า
ไหนมันมีทางขึ้นอีกจุดป่ะ
มี
เออเห็นแวบๆอยู่
ตอนนี้ร้อนหิวน้ำเหนื่อย
ตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่ เห็นมีทางลาบๆอยู่ตรงไหนไม่รู้
ในใจเริ่มลังเลแล้ว
นี่ป่ะ
กลับทางเดิมดีไหมนะ
ไม่น่ามาเลย
เออเนี่ย
สวยไหมเหรอ ก็สวยสำหรับคนที่ชอบว่า
สวยนะ
นี่เลย
สวยนะ แต่สำหรับเราเหรอ เรา พี่คิดว่า ไม่รู้แล้วแต่จริตของคนว่าชอบไม่ชอบ
นี่ทางขึ้นเนี่ย
คือถ้าตัดความกังวล
แต่เราไม่ชอบสไตล์นี้ว่ะ
ถ้าตัดความกังวลออกนี่มันสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเงยหน้าขึ้นมามองวิวมันว้าวทุกทุกจุดเลย เพียงแต่ว่าเราแค่มีความกังวลอยู่ในใจ ดูทางขึ้นดิ ฉันตั้งเดย์ จังหวะนี้หัวใจเต้นแรงมาก
เหนื่อยเหนื่อยมาก
ใช่เลย
แนะนำนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ชอบธรรมชาติจริงๆนะ
ใช่
อย่ามา เหนื่อย ถ้าคนที่ชอบธรรมชาติแบบอยากไปผจญไฟก็มาเลย
แล้วก็
ตามใจ
พกน้ำมาสักขวดหนึ่งนะคะ
อืม นี่ทำเพื่อ
เหนื่อยไหม
ลูกเมียนะเนี่ย พามาเนี่ย จริงๆไม่ชอบเลย เดินแบบเนี้ย
อันนี้เป็นทางในป่านะคะ เราลงมาทางนี้กันหลังจากที่เราเดินเลาะขอบริมทะเล หวังว่าเราจะไม่หลงนะ เราทำสัญลักษณ์มาตลอดทาง ถ้าหลงเราต้องเดินย้อนป่ากลับทางเดิม ไกลมาก ไปกัน
นี่เดินเข้าไปไม่มีป้ายเดินไปตามตามทางเนี่ยมีหลงด้วย
น่าจะชื้นนะเพราะว่าโคตรเหนียวตัวเลย
ก่อนจะถึงตรงเนี้ย หลงไปอีกทางนึง แล้วก็เดินย้อนกลับมา
ตอนนั้นเริ่มตื่นเต้นแล้วก็เลยเริ่มเด็ดกิ่งไม้เล็กๆ
อันนี้เป็นทางในป่านะหลังจากที่
หรือใบไม้เขียวๆอะวางไว้ตามทางเดิน
อันนี้
ป่าดิบร้าง
อันนี้เป็นทางในป่า
กังวลว่าในป่าเวลาเราเห็นเส้นทางอย่างเงี้ย ตอนเดินไปมันเดินได้แต่ตอนเดินกลับอ่ะมันจะหาเส้นทางแบบนี้ไม่ได้แล้วมันดูเหมือนไปหมดปุ้มก็เลยเด็ดใบไม้วางตามทางเดินเป็นจุดๆ
แต่จริงๆนะ ถ้าเกิดเวลาคนเดินเข้าป่าผมแนะนำนะ ถ้านาฬิกาพล็อตเส้นทางได้อะ อย่าประมาทพล็อตตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย แล้วมันจะรู้แนวโน้มการเดินของเราว่าเป็นวงกลมหรือเดินย้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตอนนี้ก็
ปกติผมก็จะทำอย่างนั้นทุกครั้งนะ
เริ่มหิวน้ำ
เพราะผมใช้นาฬิกาที่มันพล็อตเส้นทางได้อยู่
เพราะไม่ได้เอาน้ำมาเลย คิดว่าใกล้ๆ
แต่ครั้งเนี้ย เนื่องจากเราดูป้ายแล้วมันชิลมากเลยอะ
แล้วก็
แต่พอเข้าไปจริงๆแล้วโอ้โห
เหนื่อย หิว
ไม่น่าเลยตู
หิวน้ำ นี่ดีว่าเป็นทางลงนะ
ในนี้ก็เป็นกิโลนะที่เราเดินแล้วเราไม่มีไม่มีป้ายอะไรเลยอะ
ทางลงลาดชัน สายป่านอยู่ ยังไหวอยู่เปล่า
แต่เราใช้เซนส์ว่าเราจะต้องเกาะขอบทะเล
ไหวไหม
แม่ก็ลงมาด้วย
แต่อยู่ในป่ามันมันใช้เซนส์ไม่ได้หรอก เพราะว่า
โอ้ยุงบินกันว่อนเลย
เรา ไม่เห็นทิศ ไม่เห็น ไม่เห็น
ได้ยินเสียงคลื่นตรงนี้ละน่าจะใกล้ถึง
เขาเรียกอะไรอะเราไม่รู้ทิศแต่ตะวันออกตะวันตกอยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยทางมันไม่เหมือนให้เราเดินนะจน จนมาโผล่เห็น เห็นทะเลอีกครั้งหนึ่งก็ใจหายว่าเฮ้ยเรากลับมาทางเดิมหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยลัดป่ามาแล้วมาเจอตรงเนี้ย นึกว่ากลับมาทางเดิม
เรากำลังจะเดินลงแล้วค่ะ โชคดีจริงๆที่เราไม่ได้หลงทาง อยู่ตรงนี้แป๊บนึง
งั้นนึกว่าหลงซะแล้ว โอ้นี่ดีว่าปันใจนำทางนะเนี่ย
แม่บอกแล้วเซ็นแม่ตรงนี้นี่แม่เป็นพรานป่าเลยนะเด็ดใบไม้กิ่งไม้วางตลอดทาง ได้ไปกลับไปแม่ลงทางนี้แหละ
น้ำเสียงเริ่มสดใสขึ้น
นึกว่าจะหลงซะแล้ว
เรามาด้วยกันแล้วต้องไปด้วยกันจะตาย
อ่ะเดี๋ยวป้านำไปก่อนนะไป
จริงๆหิวน้ำนะ เลยขอนำไปก่อน หิว ตอนนี้หิวน้ำมาก ร้อนด้วย
เราใช้เวลาทั้งเส้นทางตั้งแต่ประมาณแปดโมงนิดๆเราจบทริปประมาณ
แบบนิ่มมากเลย
สิบโมงกว่าเนาะ
ไม่กล้าจับมัน
อืม
ก็
มันสวบเอามันใจดีมาก
สองชั่วโมงกว่า
มันได้แดงอ่ะ
อืม
มานั่งพักเหนื่อยอยู่ข้าง
นี่ไง
ล้างหน้าหน่อยดิ
เนี่ยเมื่อกี้เราเลาะมาอย่างนี้
หรือไม่อาบแล้วก็ไปอาบที่คิดกูด สักเซแล้วถือว่าได้เที่ยวแล้ว นี่แหละที่แม่ต้องการป้า
ระยะทางประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเมตร
สูงความสูง
โลกว่าๆเองเหรอ
ความสูง
อ๋อ
ไม่ รวมทั้งสิ้นระยะทาง
นี่ลานหินสีชมพูที่เราไปกัน
แล้วเราเดินทางไหนคะ
นี่ ไปทางนี้เราเดินทางนี้นี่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 
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นนี่ตัดมาแล้วมาลงตรงนี้
เป็นวงกลมพอดีทั้งหมดกี่โล
ไม่รู้ไม่ได้บอก
นี่ทางที่สองเดินจากจุดเริ่มต้นเลียบชายประมาณหกร้อยห้าสิบเมตร
เนี่ยเนี่ย
ไม่น่าใช่ น่าจะไกลกว่านั้น
ไม่ได้จับนะเพราะว่าน่าจะมีห้าโล
ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกุมภาพันธ์ ตอนนี้เราเดินคือน้ำลงแล้ว
เท่าไหร่เนี่ยเขาห้าร้อยเมตรเหรอหกร้อยห้าสิบเมตร
หกร้อยห้าสิบเมตรเอง ช่วงที่เราเดินเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเส้นทางที่เราเดินลัดลัดเลาะข้ามเขาเนี่ย มันยังไม่ใช่ฤดูกาลที่ให้เดินฤดูกาลที่เหมาะสมคือเดือนเมษา เดือนมีนาน้ำมันเพิ่งจะเริ่มลดแล้วก็โขดหินน่ะยังมีตะไคร่ทำให้ลื่นแล้วเดินยากแล้วก็น้ำมันยังไม่ลดจนเราสามารถเดินที่หาดทรายได้ก็เลยทำให้ดูเส้นทางที่เราเดินค่อนข้างยาก
วงกลม
เดี๋ยวนี้เรานี่ พอได้นะ
ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้
จะเดินได้
แล้วนี่มันจะมีลานหิน
กิโลเดียวเหรอฮะ
ไปจากตรงนี้นะ
บน
วนเนี้ยหนึ่งกิโล
ก็คือวน
ล้อหินเนี่ยคะ
ใช่
แล้วก็วนลงมาเนี่ยนะ
ทำไมมันเหมือนไกล
มันเหมือนไกล
มันเหมือนไกลเพราะหนึ่งคือเราเหนื่อยสองไม่ถนัดในการเดิน มันดูว่าเฮ้ยทำไมมัน
เนี่ยเนี่ยเลาะไอเนี่ยเลาะเลาะไปเลยนะ
หลงเปล่านะหลงเปล่านะ
ไม่หลงครับถ้าดูตามแผนที่แล้วก็คือ
ไม่ได้ดู
เลาะทะเลใช่
ทะเลแต่ตอนจะขึ้น
แล้วก็ไปแล้วก็ไปเจอตรงบ้านที่มีขวด
ใช่ครับแล้วก็เดินเลาะออกมาฝั่งนี้
ใช่แล้วก็ขึ้น
ถ้าคุณอยู่ตรงลานหินแล้วหันหน้าเข้าไปบ้านขวด คุณจะเห็นมีทางทางหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมแล้วขวามือมันจะมีโกดกระดูกที่ใส่กระดูกอยู่
อ้าวเหรอ
เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วดีแล้ว
หลายคนที่เดินขึ้นไปอ่ะมันกลายเป็นเฉาะช่องทางเดินใหม่ตรงนี้
ทั้งสามคนไม่เห็น
เนี่ยครับมันจะมีมีทางเดินขึ้นมานี่แล้วคุณก็จะเดินขึ้นมานี่ เพื่อที่จะเข้าจุดชมวิวแล้วก็จะเดินตัดเส้นทางกลับมาที่ศาลานี้แล้วก็เดินลง
เราเดินมาถูกแล้วเนี่ยที่เราเดินเลยล่ะ
เออที่จริงก็คือเลาะเดิน
เราเดินไปจนถึงทางที่มีไม้กั้นว่าไม่ให้ไปต่อแล้วก็ย้อนมาหน่อยนึงแล้วก็เดินไต่ขึ้นทางเดินทางขึ้นมาเลยอ่ะ
ตรงที่มันมีไม้ก็คือมันจะอยู่ตรงนี้อันนั้นเป็นสะพานก็เดินขึ้นมามันจะเลาะตามไหล
อ่า
ไม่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 ใช่ไม่ใช่สะพานเป็นไม้
อ๋อ จริงๆเราควรจะเดินผ่านไม้นั้นไปใช่ไหมคะอ๋อเราเดินย้อนกลับมาแล้วขอขึ้นทางใหม่
ข้ามสะพานไปแล้ว
แล้วต้นอะไรเนี่ย
อันนี้แหละครับเขาเรียกประดู่กิ่งอ่อน
อ๋อแสดงว่าเราไกลกว่าเหรอ
แต่ถ้าไปไป
ไอ้บ้านขวดอยู่ตรงไหนบ้านขวด
บ้านขวดอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้
อ่าใช่บ้านขวด
อ่าแล้วเราก็เดินไป
อ่าถ้าจะมาก็คือเลาะมานี่ก็จะเดินเลาะตามริมทะเลมาเลยมาขึ้นขึ้นลงลงมาปีนแถวนี้แล้วก็มาออกตรงอ่าบ้าน
เราว่าเราเดินทางใหม่
อ่าฮะ
อ่าก็เดินเลาะอย่างเดียวมันมีเส้นทางอยู่แล้วแล้วก็เดิน
เหมือนหนูเดินไปถึงบ้านขวดนี่ใช่ไหมแล้วไปอีกหน่อยนึงอ่ะแล้วมันมีมีอะไรกั้นอยู่ก็เลยคิดว่าเขาคงไม่ให้ไปเดินย้อนกลับมาแล้วเดินขึ้นอย่างนี้
อ๋อก็แสดงว่าขึ้นตรงนี้แล้วก็เข้ามานี่ขึ้นป่ามาเลยใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มาออกตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เดินเหมือนจะหลงอ่ะเดิน
ตกลงหลงไหม
ที่จริงมันก็คือ
ทางเดินเล็กๆอยู่
ไม่หลงเพราะเมื่อก่อนเนี่ยคนเนี่ยเคยเดินหลง คือใช้เส้นนี้แล้วมาเชื่อมต่อเป็นเส้นทางเดินสายธรรมชาติตรงนี้ครับ มันมีเส้นทางเดินอยู่ข้างบนอยู่แล้ว
อ่า
เดินแบบไม่หยุด
ที่มันลงบอกได้ใครหน่อย
วนไปวนมาวนมาวนไป
ที่มันวนเพราะว่าเส้นทางมันโค้งๆงอๆอยู่ตรง
ใช่แล้วก็เดินไปใช่ไม่ใช่
นี้
มันมันมีสาม
แต่ถ้ามันเดินอย่างเงี้ยถ้าขึ้นมาปุ๊บถ้าคุณเดินออกขวา
แยก
มันจะมาออกตรงหน้าผา
จุดชมวิว
ใช่จุดชมวิวเหมือนกัน
แล้วออกมาจุดชมวิวแล้วก็เดินกลับขึ้นไป
เดินกลับขึ้นไปก็จะย้อนมานี่
แล้วก็เจอจุดชมวิวอีก
อ่าใช่
โอเคใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับตรงตรงตรงเนี้ยมันใช้สำหรับ นักศึกษาสำหรับที่เขา
มาทัศนศึกษา
ใช่
มีป้ายวงกลมในป่าที่เป็นอีต้นวงกลมต้นไม้อยู่สองอันอ่ะ
มันจะมีทั้งหมดอ่ะสิบสิบแปดจุด
อ๋อ
มันจะมีทั้งหมดสิบแปดจุดแต่ถ้าคุณเดินมาถึงตรงหน้าผานี่แล้วมันจะออกซ้ายมันก็เดินเลาะเข้าลงมานี่ แล้วก็จะมาผ่านต้นไม้ใหญ่ก็มาลงตรงนี้ครับเนี่ยครับมาลงเส้นทางนี้
นี่เรามาลงเรามาโผล่ตรงนี้
เออถ้าเรามาโผล่ตรงนี้ก็แสดงว่าขึ้นไปตัดเส้นทางเดินกลับย้อนขึ้นมานี่
อ๋อแล้วกี่กิโลครับตรงนั้นพอๆกัน
พอๆกัน
อ๋อกิโล
ไหนก็พอๆกัน
อ๋อ
เพียงแต่ว่าพอเราเดินขึ้นมาเนี่ยมันมันเหนื่อยว่าอะไรเฮ้ยมันใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
อ๋อคือเราอ่อน
เราอ่อน
เราเนี่ย
อันนี้ถูกทฤษฎีเลยคือเราอ่อน
เราอ่อน
เราเนี่ยคิดว่าเกือบเหลือแค่ชื่อ
เลยเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าไอ้หลงทางไหม
ก็จะเดินกลับหลายรอบเลยนะกลับทางเดิมไกลกว่าเดิมอีกนะ
เออถ้ามันเดินกลับยังไงก็ลงทะเลหรือยังไงก็กลับมาที่นี่เหมือนเดิม
ไม่ไหวลงทะเลเดินยาก
เพราะตรงนี้มันหน้าผาชัน
ลงทะเลมันลื่น
มันลื่นครับแล้วผมถึงพาคณะเดินห้ามเหยียบ
ที่เปียก
ทะเลที่มันมีความชื้นมันเปียกตอนนี้มีตะไคร่น้ำเดี๋ยวเดือนหน้าเมษา
ก็จะเดินง่ายกว่านี้
มันจะไอ้ไอ้กลุ่ม ตะไคร่น้ำเนี่ยมันจะหลุดพอมันแห้งจับจับโดนแห้งตายเดี๋ยวก็หลุดแล้วมันก็จะกลายเป็นหินสีชมพูตรงนี้แหละครับเป็นสีชมพูหมด
สนุกดีค่ะออกกำลังกายตอนเช้าเหนื่อยโชคเลย
นี่ครับตัวเบา แล้วถ้าใครบอกว่ามาเดินเส้นนี้นะโอ้โหเหนื่อยๆเนี่ยบอกว่ามันลดน้ำหนักไม่ใช่นะไม่มีทางมันจะชดเชยสองเท่าทันที
ลงไปไปกินเต็มที่เลย
เอาละมีอะไรกินเกลี้ยง
กิน
อร่อยหมด
ตอนนี้คิดถึงเป๊ปซี่
กินเป๊ปซี่ไป
นั่นแหละตัวอ้วน น้ำอัดลม ตอนนี้เหลือสามคนเนาะอันนี้ข้างบนลงมาหมดยัง
เราเดินมาไม่เห็นใครเลยนะ
อ่าอ่าโอเคสามคน
เส้นทางเราไม่มีใครเดิน
เฮ้ยแสดงว่าเราเดินคนละทางกับพี่ๆเขาเหรอไม่เห็นไม่เห็นใครเลยข้างบนอ่ะ
อันนี้เขาเดินไปแล้วเดินกลับ
อ๋อ
ไปถึงตรง
อ๋อ
เราเดินเส้นทางคนเคยหลง
ไม่ได้ยินเหรอ
เราไม่ได้หลง
อยู่นะ
เป็นทางที่คน
ถ้าอยู่ฝั่งนู้นจุดอับสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ
อืม
ตรงเนี้ย
เหนื่อยดีตื่นเต้นดี
แล้วเราจะบอกเจ้าที่
ตามได้อยู่
ก็เนี่ยบทสรุปของการเดินป่า
ต่อไปไม่ใช้เซนแล้วนะต่อให้ใช้ก็ไม่ใช้เซนละ แมปเถอะ
เออเนี่ยจริงๆป้าไอ้นี่
ถ้ามันไกลกว่านี้
คือแทนที่
ลำบากอะแต่ว่า
ปกติป้าจะเพาะเส้นทาง
เออไม่พอดคือ
เออรอดมาอย่างปลอดภัย
คือเห็นไม่แค่นี้เองใกล้ๆเนี่ยเห็นในเนี่ยลูก
คือไม่คิดว่ามันจะเป็นทางนี่ไงใช่ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยเครียดนะตอนอยู่ในป่า ก็จบทริป ลานหินสีชมพูไว้ณที่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม